สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเตรียมถังนะครับ นะเตรียมถังนี่ในช่วงเช้านะครับแปดโมงกว่านะครับ นะครับผมเตรียมถัง จะเก็บลูกปลาไหลนะครับจะได้เติมน้ำ แช่ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับน้ำอาจจะคล้ำๆนะครับเพราะว่าน้ำจากสระนะครับ เนี่ยแช่ทิ้งไว้นะครับผมจะเตรียมเก็บลูกปลาไหลทิ้งไว้นี่นะครับ มาดูลูกปลาไหล ที่ข้างๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูนะครับ ว่าผมจะทำแบบนี้นะครับนะเหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ท่านดูนะครับเชือกฟางนะครับ นี่ครับ นะเล็กๆนะนะขณะนี้กินอาหารได้แล้วนะครับ นะครับ นะเล็กๆนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ไปดูนะครับว่าที่ผมจะเตรียมตักนะครับ นี่ครับบ่อปูนนะครับ นะครับในไอ้อันนี้ตะแกรง เก่าๆนะครับที่ฉีดยานะครับที่ไม่ใช้แล้วนะครับนะเมื่อก่อนผมใช้สวิงนะครับเล็กๆนะแต่มันอ่อนครับแต่อันนี้มันแข็งนะครับ เลยมันแข็งแล้วมันตักง่ายดีนะครับเนี่ยมันตักแล้วมันเออมันง่ายดีนะ นะครับ อ่านี่ครับบ่อนะครับในเก้าวันนะครับเก้าวันวันนี้นะครับ สองบ่อนะครับแล้วก็บ่อฝั่งโน้นอีกนะครับเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเปิดให้ให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยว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 บ่ออีกบ่อฝั่งโน้นอีกนะครับ เดี๋ยว คือจะตักวันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ อันนี้โอเคนะครับเตรียมตักได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูอีกรอบหนึ่งครับเห็นชัดๆนะครับ นี่ครับเห็นลูกเล็กๆนะครับเนี่ยนะเด้งดิดๆนะครับเล็กๆนะเนี่ยแบบนี้ตักได้แล้วนะครับ อ่าตักได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ อ่าแบบนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูนะครับ นะเดี๋ยวดูว่าเออว่าแบบไหนถึงจะตักได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไม้เขี่ยดูนะครับ เล็กๆนะเขี่ยดูนะครับ วิธีตักลูกปลาไหลที่ผมตักนะผมตักเอาเฉพาะลูกแดงๆนะครับ ต้องแดงเล็กๆนะครับถ้าโตกว่านี้นะตักลำบากนะครับมันก็วิ่งกระจายไปทั่วนะครับ ถ้าเป็นแดงๆเนี่ยผมเนี่ยนี่ครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้เนี่ยเนี่ยขยับยิดๆเนี่ยตักได้นะครับโอเคเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ตักได้นะครับ มันจะเกาะเป็นกลุ่มนะครับ เอ่อถังซอเลสเนี่ยยังยังครับเพราะว่าเดี๋ยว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 เปิดให้ท่านดูนะครับ ยังยัง ยังอยู่นะครับ นะนะนะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับเม็ดสีส้มเข้มๆนะครับอันนี้ประมาณ กะว่าประมาณสามวันนะครับ ตักได้เลยนะครับ ประมาณสามวันนะครับนี่ครับ อ่า อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวตั้งสามวันนี้ละค่อยตักนะครับอ้าวเดี๋ยวตักตักก่อนนะครับ หลังจากตักเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เลยเติมน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวครับ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำอ่าแค่นี้แล้วก็ผมก็เตรียมตะแกรงนะครับ เนี่ยครับวิธีวิธีที่ผมล้างนะผมก็ใช้แบบนี้นะบางท่านก็ใช้แบบอื่นก็ได้เขาเอาช้อนตักวอดออกก็ได้นะครับแต่ของผมมันยังใหม่ๆเพราะว่ามีลูกปลาไหลเกาะอยู่ในตามบอร์ดนะครับเล็กๆลอยๆอยู่นะครับ เนี่ยผมก็ค่อยๆเทไปที่ทำแบบนี้เพราะผมจะล้างขี้ดินขี้โคลนนะครับล้างออกนะครับ เอาดินขี้โคลนออกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยยังมีลูกปลาไหลเล็กๆเกาะอยู่ในวอร์ดนะครับ เนี่ยเนี่ยต้องล้างขี้ดินออกนะครับ เนี่ยเทให้หมดเลยครับ เทเลยเนี่ยครับเทไปเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยยังมีนะครับเนี่ยยังมองเห็นนะครับเดี๋ยวก็ แล้วก็เติมน้ำนะครับนะครับ น้ำผมก็เปิดไม่แรงนะผมเปิดค่อยๆนะครับ นะเติมน้ำครับเนี่ยครับ นิดเดียวนะครับ พอพอพอเติมนั้นแล้วก็ฉีดล้างแล้วก็เอาช้อนตักออกตักวอดออกนะครับ อ่านั่นเติมน้ำแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ นะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับตักวอดออก นะครับผมจะล้างแบบนี้นะครับ วอดมันจะขาวใสนะครับ นะครับ นะเราจะทำแบบนี้นะครับเนี่ย ลองได้ในลอยๆนะ นะครับแล้วก็เทนะครับ เทไปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับค่อยๆตักวอดออกนะครับเอาช้อนตักออกนะครับ นะมันก็เทแบบนี้นะครับคือจะเอาขี้ดินออกนะครับ เทไปเลยนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่นะครับ เนี่ยหลังจากผม ล้างเรียบร้อยแล้วครับตักออกแล้วนี่ก็เตรียมนะครับ เนี่ยก็เตรียมเติมน้ำในถาดนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยเติมนะล้างออกแล้วนะครับตักบอดออกเรียบร้อยแล้วล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าแล้วก็เทในเนี่ยครับในถาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเพราะว่าผมจะทำให้ท่านดู อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมันจะได้ ได้เห็นชัดๆนะแบบไหนนะครับ นะครับ คือนะ นะ พอที่ผมเคยทำมาก็ก็แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ นะเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเนี่ยปลาลูกปลาไหลมันจะนิ่งๆนะแดงๆอยู่นะนิ่งๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อ่าโอเคเลยนะครับเนี่ยเนี่ยวอร์ดที่ผมตักนะครับเนี่ยเหนียวเหนียวมีความเหนียวนะครับ เนี่ยครับนะครับ นะครับอ้าวตอนนี้ก็ นะเตรียมนะครับ เนี่ยผมจะเตรียม ใส่ถังนะครับที่เตรียมไว้นะครับเปิดน้ำแช่ไว้นะครับนี่ครับ นะครับ ที่ผมทำแบบนี้ผมก็ทำที่ผ่านมานะครับ เนี่ยผมไม่ไม่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับไม่ใช้ออกนะครับผมใช้แบบแบบนี้เลยครับที่ผ่านมาก็รอดนะครับบางตัวก็ตายก็มีแล้วก็ค่อยตักออกนะครับ วิธีการปล่อยก็ปล่อยแบบเหมือนปล่อยลูกปลานะครับเนี่ยครับเอาน้ำ เก่ากับน้ำ ใหม่นะครับเข้ากันนะครับเนี่ยน้ำเก่ามันจะจะไหลเข้าไปนะครับ นะค่อยๆนะครับ เนี่ยจากผมตักไอ้ลูกปลาไหลแดงๆแบบนี้นะครับเพราะมันมันมันเกาะเป็นกลุ่มนะครับ คือคือมันมันตักง่ายนะครับ มันเกาะเป็นกลุ่ม ต้องแดงๆแบบนี้นะครับ นี่ครับต้องค่อยๆนะครับ เนี่ยขนาดลูกปลาไหลยังนอนนิ่งอยู่นะครับ นะครับ นะที่ผมทำแบบนี้ให้ให้ท่านดูนะครับเพราะว่า บางท่านอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับเลยเลยเลยทำให้ดูนะครับ นะครับ นี่ครับ แล้วค่อยๆปล่อยไปนะครับพอได้ที่แล้วค่อยๆปล่อย นะครับ ผมจะปล่อยทั้งไข่ด้วยนะมีทั้งไข่ทั้งอะไรเนี่ยผมก็ปล่อยทั้งหมดเลยครับ นี่ครับปล่อยไปเลยครับ นะครับ โอเคนะ นี่ครับ ไอ้ที่เหลือก็เติมน้ำเข้าไปนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ นะขอขอขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามนะครับ นะคลิปเดี๋ยวต่อไปผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับให้มันนอนนิ่งนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับแล้วก็เอาฝาปิดนะครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ นะโอเคนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปิดฝาก่อนนะครับ นะ สวัสดีครับ